ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับมีดาวหลายดวงนะเปลี่ยนย้ายลัคย้ายเรือนย้ายราศีกันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารพระพุธพระเกศนะครับศุกร์ย้าย2ครั้งด้วยต้นเดือนปลายเดือน เพราะฉะนั้นเรื่องราวหลายๆอย่างนะมันจะวุ่นวายหน่อยนะครับในเดือนตุลาคม แถมพระเอกเราเนี่ยนะครับพระอังคารนะ พระอังคารเนี่ยจะโคจร มาเป็นประนะครับในเรือนชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลยนะพอพระอังคาร มาเป็นประเนี่ยเขาเรียกว่า จะต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังหลายๆอย่างนะที่มันจะเกิดขึ้น รวมถึงเชื้อโรคเชื้อภัยถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มนะครับว่ามันจะลดลงมานะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มสูงขึ้นแล้วก็ลดลงไปแล้วก็สูงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ลดลงไปพอเข้าตุลาคมเนี่ยนะ มีโอกาสนะครับอันนี้เตือน ว่ามันจะสูงขึ้นนะรวมถึงว่าอาจจะมีปัญหาอื่นๆนะครับเข้ามาได้อีกยังไงก็ระมัดระวังกันให้มากหน่อยละกันเดือนตุลานี้ ในแต่ละ ลัคนาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปจะเป็นอย่างไรมาติดตามดวงดาวของคุณกันได้เลยครับ ชีวิตที่ดีที่สุด คือสงบเย็น และเป็นประโยชน์ โอวาทคำสอนของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับมองว่าเดือนนี้นะถึงแม้ดาวพระพฤหัสนะครับท่านจะถอยหลังกลับมาร่วมกับดาวพระเสาร์ อีกครั้งหนึ่งนะ กรกฎเองเนี่ยนะครับผมมองว่ายังมีตัวช่วยนะตัวช่วยดีๆเข้ามาช่วยเหลือดวงชะตาอยู่ ตัวช่วยเนี่ยผมเห็นเป็นพระเกศนะครับที่โคจรเข้ามาพระเกศเนี่ยบางครั้งเนี่ยในตำราโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงดาวกรกฎอยู่แล้วนะพอพระเกศกลับมาเข้าเรือนในลักษณะแบบนี้นะครับก็ยังมองว่า ตัวกรกฎเองนั่นแหละนะครับช่วยตัวเองฟังดูแล้วท้อแท้เลยนะกรกฎช่วยตัวเอง หมายความว่าบุญกุศลด้วยนะครับหมายถึงบุญกุศลหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาให้กับชาวกรกฎนะครับรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นตัวเองก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตัวเองเนี่ยนะครับดังนั้นนะเดือนตุลาคมนะครับหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำกุศลไว้นะบุญกุศลก็จะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงชะตาเรียกว่าไปขอพรกับใครนะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตขอนะนั่งสมาธิดีๆอธิษฐานจิตขอเนี่ย ทำให้กรกฎเองนะครับมันจะมีช่องทางออกนะคิดออกนะ มีตัวมีมือดีเข้ามาช่วยอย่างมหัศจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นกรกฎก็เลยมองว่า เร่งบุญเร่งกุศลนิดหนึ่งนะในเดือนตุลาคมแล้วหลายๆอย่างนั้นก็จะเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะสามารถเป็นจุดตั้งต้นเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับให้กับตัวกรกฎเองได้ แต่บังเอิญว่าพระพฤหัสใช่ไหมที่โคจรมาในเดือนของภพปัตตนิเนี่ย ก็เวลาเราไปทำงานกับใครนะทำงานกับทีมนะ ต่างแผนกทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหานะปัญหาเกิดขึ้น ปัญหามาจากอะไรปัญหามาจาก สิ่งที่เรากับทีมงานเนี่ยแหละเคยทำจบลงไปแล้วเนี่ยนะครับ นะบางทีเสนอโปรเจกต์บางโปรเจกต์ออกไปแล้วไง พอเริ่มทำปุ๊บอ้าวทำไมโปรเจกต์ที่เราเสนอกลับ ไม่ได้ผลดีอย่างที่เราคาดคิดนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาเก่าๆจากการกระทำเก่าๆนะจากหน้าที่การงานเก่าๆนั่นแหละของเรานะกลับเข้ามานะครับเป็นมาจากเรื่องอะไรมาจากเรื่องการหวังในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะอย่างบางทีเราทำงานร่วมกับทีม ต่างแผนกแบบเนี้ยนะเพื่อที่ทำให้บริษัทนั้นเจริญเติบโต พออยู่ดีผลออกมาเนี่ยนะ มันไม่ได้อย่างต้องการ นะบางทีจุดเสียเนี่ยมันไม่ใช่มาจากตัวกรกฎเองนะมาจากทีมนั่นแหละมาจากเพื่อนมาจาก เพื่อนร่วมงานเรานะไม่ทำตามแผนไม่ทำตามไม่ทำเต็มที่อ่ะนะ มันก็จะ ทำให้ตัวกรกฎนะแย่หน่อยแล้วกันนะในเดือนตุลาคมอันนี้ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังคนอื่นนะที่จะ มามีเหตุไม่ดี กับตัวเรานะสมมติเราไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะไปกับหุ้นส่วนพอมีเหตุมา ไอ้หุ้นส่วนมันผิดแต่มันมาโทษเรานะอารมณ์แบบเนี้ยนะ อันนี้ต้องหาเหตุผลตั้งสติดีๆนะครับมองว่ามันหาทางออกได้มันมีช่องทางออกได้นะเพราะฉะนั้นในเดือน ตุลาคมถ้ามีโปรเจกต์อะไรเข้ามานะ มาแบบมาให้มาหุ้นกับกรกฎเนี่ยไม่ว่าใครจะมาเสนออะไรมาให้เราไปหุ้นด้วยไปร่วมทำงานด้วยไปแจมไปร่วมลงทุนด้วย ช่วงตุลาอาจจะต้องเบรกไว้นิดหนึ่งนะครับเบรกไว้นิดหนึ่งเพราะมองว่า มันมีดาวแรงๆเข้ามาอยู่นะบางทีไปหุ้นกันแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เอาเงินไปทิ้งนะเสียเงินเปล่าเสียดายเงินซะเปล่าๆนะเดือนนี้แค่ช่วงระยะสั้นเองนะปล่อยวางปล่อยผ่านไปก่อน มาดูเรื่องอื่นกันอีกนะดูเรื่องอื่นก็คือเรื่องงานเนี่ยนะการงานมันยังคงมีการเปลี่ยนแปลงนะรูปแบบใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆนะเข้ามาอย่างไม่หยุดนิ่งนะอย่างไม่หยุดนิ่งเพราะฉะนั้นนะครับเป็นช่วงที่กรกฎนะต้องปรับตัวให้ทันนะต้องเร็วไงเหมือนมีพระเกศที่เข้ามาคุ้มลัคนาเนี่ยมากุมลัคนาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าต้องหาทางออกหลายๆทางหน่อยเวลาเราคิดแผนงานเนี่ยอย่าไปคิดแผนเดียวนะเราคิดหลายแผนแผนซ้อนแผนนะ ว่าจะยังไงเพราะอย่างที่พระรหัสกับเสาร์เนี่ยนะเขามาเป็นคู่ศัตรูกันใช่ไหมมะเร็งปัตตนิเข้ามาเนี่ยมันมีความขัดแย้งเยอะมันมีการแข่งขันกันเยอะนะถ้าใครมีแผน2แผนสำรองรับรองว่าชนะได้นะไม่ใช่ว่าจะแพ้เขานะที่ทายเนี่ยนะแต่ถ้าไม่มีแผนนะเอาอันนี้แพ้นะตุลาเนี่ยแพ้แน่แต่ถ้ามีแผนสำรองนะครับหรือว่ามีตัวช่วยหาตัวช่วยนะหาคนช่วยนะหาคนที่มาคุ้มดวงคุ้มชะตาของเราเนี่ยนะครับอีกนิดหนึ่งอย่างเช่นมีหัวหน้างาน นะมีหัวหน้างานบางคน มีหัวหน้าหลายคนถูกไหมพอมีหัวหน้าหลายคนเนี่ย เราก็เหมือนแบบไปขอความเมตตาให้กับทุกๆคนน่ะนะเดี๋ยวก็จะมีคนคนหนึ่งนะมาช่วยถึงแม้จะช่วยเราได้ไม่มากนะเพราะเราต้องช่วยตัวเองมากกว่าไงแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ อุ่นใจได้นะเขาเรียกว่าเดินตามผู้ใหญ่นะหมาไม่กัดเดินตามหลังผู้ใหญ่นิดนึงนะครับดังนั้นนะกรกฎเนี่ยเวลาจะเสนอผลงาน ให้กับ หัวหน้านะต้องอาจจะ หาตัวสำรองมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าบอกว่ามีหัวหน้าแค่คนเดียวนะอันนี้หนักหน่อยแต่หนักแล้วเนี่ยเราก็หาแผนสำรองมาเสริมให้กับตัวเราอีกครั้งหนึ่งนะรับรองได้ว่าตัวเองนะช่วยตัวเองนะ ประสบความสำเร็จดีเลยมีช่องทางนะตัวเรานี่แหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะณวินาทีเดือนตุลาคม นะ ทีนี้มาบริวารถูกไหมบริวารเนี่ยพอมันมีคนใหม่เข้ามาถามว่าจะมาช่วยนะจะมาช่วยเราได้มากไหม ก็ เดือนตุลาคมนี้อาจจะต้องบอกว่า มาช่วยเรานะได้ไม่มากอย่างที่เราคาดคิดนะครับอย่างที่เราต้องการเอาไว้นะก็ แอบเหนื่อยนะแอบเหนื่อยแทนกรกฎนิดนึงแต่ก็มองว่าจะผ่านได้นะเพราะว่ายังเหมือนบุญเก่านะแล้วตัวกรกฎเองนั่นแหละนะครับเก่งอยู่แล้วนะลุยไปเลยสู้ไปเลย ทีนี้ กรกฎนี่เยอะนิดนึงนะ พองานแล้วนะงานก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาปวดหัวแล้ว ในเรื่องของการทำงานร่วมกับทีมร่วมกับต่างแผนกก็มีปัญหาอีกถูกไหมกลับมาบ้านกันบ้าง กลับมาบ้านเนี่ยจะมาหวังมามีความสุขหน่อย กลับกลายเป็นว่าที่บ้านก็ ไม่ธรรมดานะเหมือนเตาผิงอุ่นๆเหมือนกันนะครับ มีการขัดแย้งกันได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับกลับมาที่บ้านนะดังนั้นเนี่ยเขาเรียกเป็นดวงพระเคราะห์เกิดขึ้นนะจะเดินทางไปที่ไหนจะขับรถขับเรือขับลาอะไรเนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเขาเรียกเป็นเดือนของการมีสติพร้อม สิ่งเดียวที่จะรอดได้ในเดือนเดือนนี้นะคือกรกฎจะต้อง หมั่นสวดมนต์ภาวนานะให้มีสติอยู่เสมอทำอะไรเนี่ยนะครับคิดหลายๆชั้นคิดให้รอบคอบนะช้าหน่อยทำอะไรช้าลงไปหน่อยนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะกลับมาดีนะให้กับตัวกรกฎนั่นเองได้ สุขภาพก็สำคัญนะครับ ในเดือนตุลาคมนะสุขภาพของกรกฎนี่ก็สำคัญ มองว่านะครับถ้าใครเจ็บป่วยนะเดือนเนี้ยเดือนกันยาถูกไหมผมอัดเดือนกันยาไง พอใครรู้สึกว่าตัวเองเจ็บป่วยนั่นเจ็บป่วยนี่นิดๆหน่อยๆนะรีบรักษานะอย่าคิดว่า เดี๋ยวก็หายเองเดี๋ยวมันก็ดีเองซื้อยามากินเองแล้วมันจะได้ดิบได้ดีอะไรเงี้ยมันจะหายป่วยไม่ได้นะเดือนกันยาเนี่ยถ้านี่พูดถึงเดือนตุลานะแต่ถ้าเดือนกันยาเนี่ยถ้าเรารู้สึกเจ็บป่วยอะไรนิดๆหน่อยๆเรารีบรักษาก่อนนะรีบเคลียร์ปัญหาก่อนเพราะ ศึกหนักนะมาอยู่ในเดือนตุลาแล้วนะครับนั้นดูแลตัวเองด้วยนะระวังเจ็บป่วยมีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับไปไหนมาไหนนะจะต้องระมัดระวังนะรักษาความสะอาดให้ดีนะป้องกันให้ดีนะครับสำหรับชาวกรกฎ แล้วก็จะผ่านพ้นภัยไปได้เพราะดาวมันมาแป๊บเดียวมันไม่ได้มานานนะไม่ได้น่ากังวลอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ ตัว หัวหน้างานกันบ้างนะหัวหน้างาน ก็จะเอานะเรื่องเก่าๆที่เราทำมาเนี่ยมากดดันยอดนะกดดันความสำเร็จอะนะกดดันยอดกดดันผลงานนะครับ เราก็ถูกกดดันนะอีกระลอกหนึ่งนะเหมือนจะมาช่วยนะแต่มาช่วยกดดันนะครับในลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นเป็นดวงที่เหมือน มองไป รอบๆตัวนะมองไปรอบๆตัวมัน มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะมองไม่ค่อยเห็นว่าจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาช่วย แต่บังเอิญว่ามันมีดาวไงที่พระเกศนี่แหละนะมากุมลัคนา นะเพราะนั้นเนี่ยตัวเราเองต้องช่วยตัวเอง และช่วยได้สำเร็จด้วยนะแค่เดือนเดียวนะลุยเหนื่อยหน่อยนะแล้วมันก็จะได้สิ่งดีๆนะกลับเข้ามา ลูกน้องช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่งนะลูกน้องเนี่ยช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะแต่เป็นลูกน้องเดิมนะถ้าเป็นลูกน้องใหม่เนี่ยนะครับอาจจะแบบ มีโตต้องปรับจูนกันหน่อยนะต้องปรับจูนกันหน่อยนะครับบางครั้งเนี่ย งานเราก็ทำนะงานลูกน้องเราก็ทำอีกนะทำไมงานเราทำงานลูกน้องทำงานของหัวหน้าเราก็ทำนะเดือนนี้นะก็เลยเป็นเดือนของ กรกฎสู้ชีวิตนะครับแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้กับดวงชะตานั่นเอง การเงินนะครับยังคงมีรายจ่ายนะยังคงมีรายจ่ายหลายอย่างนะเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการเงินยังไม่ค่อยคล่องนะเดือนนี้แต่มันเดี๋ยวก็จะผ่านไปนะเพราะเดี๋ยวการเงินก็จะกลับมาอู้ฟู่อีกครั้งนะครับใจเย็นๆไป ในเรื่องของความรักกันบ้าง ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมองว่าถ้า มีปัญหา เดิมๆนะช่วยกันรีบเคลียร์นะมีอะไรต้องพูดต้องเคลียร์กันให้มันหมดไปนะครับเพราะมันมีในเรื่องของการต่อรองถูกไหมมันมีการต่อรองเข้ามามันมีในเรื่องของความขัดแย้งเข้ามาเพราะนั้นเรารีบเคลียร์ออกไปก่อนนะทีนี้ไอ้การต่อรองความขัดแย้งที่เหลือมันจะกลายเป็นว่า มาคุยกันและมาปรับตัวเข้าหากันใหม่และนะ จะได้เริ่มตั้งต้นกันใหม่ได้นะอันนี้ทั้งครอบครัวที่คบกันมานานแสนนานหรือว่าเพิ่งคบกันก็แล้วแต่นะครับมันเป็นช่วง มาพูดจามาเจรจามาคัดกรองกันนะว่าใครจะเอายังไงยังไงมันจะได้ปรับจูนให้ทุก คนทุกฝ่ายนะเป็นไปในทางบวกได้นะเพราะฉะนั้นในเดือน ตุลาคมมองว่ามีความขัดแย้งแหละในเรื่องของความรักแต่ขอให้ขัดแย้งแล้วมาพูดกันด้วยเหตุผล นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะอารมณ์ประมาณแบบนี้แต่ถ้าใครยึดติดนะยึดติดตัวกูของกูเอาตัวเราเข้าว่านะทั้งสองฝ่ายนะทั้งคนรักแล้วก็ทั้งเราเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะเลิกรากันได้นะในเดือนตุลาคมนี้เพราะนั้นจะต้องระมัดระวังนะปัญหาเรื่องของความรักด้วยนะครับ
ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง แล้วก็ทางทีมงานของครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาคุ้มโทษคุ้มภัย ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขสงบร่มเย็นตลอดปี 2564 นี้ครับ